ครับผมสวัสดีครับวันนี้ทิดศักดิ์มา ตลาดค้าส่งพืชผักผลไม้ ในตัวเมืองนครราชสีมา นี่เราจะมาหาส้ม วัตถุดิบของเรา ช่วงนี้เป็นฤดูกาลส้มที่เราจะต้องเก็บวัตถุดิบของเรา นี่ร้านขายส่งครับ มีเยอะเลยอุปกรณ์ อันนี้ก็ร้านหนึ่งครับส้ม ราคายังสูงอยู่ครับ 80 บาท 100 แล้วแต่ ไซส์และขนาด เราต้องการส้มไซส์เล็กที่สุด ความเปรี้ยวความหวานความ สดอันนี้โชกุนหรือเปล่าลังใหญ่ ตลาดค้าส่งพืชผักผลไม้ครับมีทุกอย่าง ได้เวลาที่จะเก็บ หัวเชื้อน้ำส้มเกล็ดหิมะของเราแล้วครับ หมดจากเกือบหมดสต็อกครับ วนไปดูฝั่งทางโน้นอีกสักรอบหนึ่งก่อน ว่า ถ้าลงเดินจะเดินไกลมาก ร้อน บรรยากาศกลางวันร้อน วนเข้าไปดูก่อนออกขวาน่าจะได้ ซ้ายมือก็มีนะครับพืชผักผลไม้ แหวนแรงมันจะสั่น นี่มาช่วงสายแล้วไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ครับ มาช่วงเช้าก็จะแออัด ช่วงนี้เลือกมาที่ช่วงปลอดโปร่ง จะวนไปดูส้มอีกเจ้าหนึ่งเจ้าใหญ่สองสามเจ้าฝั่งโน้นก็น่าจะมี นี่ มันพร้าวมันพร้าว ขายทางนี้ ผักผลไมะม่วง มะม่วงพุทรา โอ้14 บาทเองพุทรา ขายอยู่กิโลละ โอ้นี่ซอยนี่ครับซอยนะครับผลไม้ส้ม สับปะรด วนไปดูร้าน อันนี้สับปะรด สับปะรด
โอ้200
ร้านนี้ก็มีครับส้มผลไม้ไหนเนาะซอยไหนเนาะร้านเจล่า อันนั้น120ส้ม น่าจะร้านเมื่อกี้120
ก็มีแต่ส้ม
วนเช็คราคาก่อนครับ ยังไม่มีร้านเจ้าประจำอยู่ครับแต่ว่า อาจจะ ราคาสูงต่ำปานไหน อันนี้ดูไม่ทัน เท่าไหร่นะพัน
140
140
ช่วงนี้ส้มแพง
140 140ไม่แพงแต่ว่ายังถือว่าสูงน่าจะได้ ราคาต่ำกว่านี้เดี๋ยววนดูหลายๆร้านครับร้านเยอะมาก แต่จะเป็นช่วงสายๆ ถ้าของเข้าน้อยก็จะถูกจะแพงต่างกัน วนไปทางนี้ดูก่อน ทางนี้ไม่มี วนไปดูตรงที่ร้านเนี่ยมีหรือเปล่าตรงที่เขาขาย ข้างนอกก็มี ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆวนไปดูตรงร้านตรงนี้เคยซื้อ ถ้าไม่มีก็วนเข้าไปอีกครั้งรอบหนึ่ง พ่อค้าแม่ค้าครับมาซื้อขายกันที่นี่คือมีทั้งคน ส่วนมากจะซื้อไปขายส่งกันครับผมเอากระจายไปหรือว่าคนที่รับเข้ามาก็คือแหล่งค้าส่ง ถ้าเปรียบเทียบในตัวกรุงเทพมหานครก็จะเป็นสี่มุมเมือง หรือว่าตลาดไทยครับที่นี่ก็คือตลาด ของภาคอีสานตอนล่าง
ปิดแล้ว
ร้านนี้มีส้มไหม
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีถ้าไม่มีวนกลับไปที่เก่า พอดับ
ไปคั้นในน้ำส้มเกล็ดหิมะนะคะ มันยังราคายังสูงอยู่เนาะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อมีชุนอีกอันนึงอยู่ฝั่งนี้อ๋อเรามาทบกันไป
มี อ๋อ
พอเห็นแล้วก็น่าภาคภูมิใจจริงๆด้วย เอาทีนี้มาดูชีวิตประจำวันวันหนึ่ง
มีแต่ราคาสูงเลย เดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่งเนาะ มีอีกร้านประจำอีกร้านหนึ่ง
เย็บผ้า
มาดูส้มนะคะวันนี้ ใช่ซอยนี้หรือเปล่าไม่ใช่ ไปอีกหนึ่งซอย เรามีเจ้าประจำอยู่ประมาณ สามเจ้านะคะ เจ้าประจำที่เราเอากับเจ๊ประจำเลย ส้มจะมาตรฐาน รสชาติอร่อยมาก ดูอีกร้านหนึ่งนะคะ เดินไกลมากเลยค่ะ ช่วงนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มาสายหน่อย ทุกคนก็จะบางหน่อย มีขายเยอะแยะเลยนะคะตลาดสุระ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ซื้อส้มก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ถึงแล้วเจ๊ประจำ เจ๊ประจำเจ๊ประจำ ค่ะถึงร้านส้มแล้ว ค่ะส้มเจ๊กำไร เจ๊คะ มาดูส้มค่ะ ถึงเวลามาหาเจ๊แล้ววันนี้ ดูส้ม
สวัสดีค่ะคุณสวย
สวัสดีค่ะคุณเจ๊ก่อน <laughs> ราคาส้มนะคะวันนี้